โซนข่านะคะ กล้วยกล้วย หน่อไม้ กองละสี่สิบ กล้วยตำก็มีเด้อ กล้วยตำ โซนปลาร้านะคะ นางเอี้ยม อาหารลาวๆนะจ๊ะ มีเครื่องแกง วันนี้ไม่มีแกงวันนี้ มาซื้อต้มเส้น เมื่อวานนี้แกงอยู่เมื่อวานนี้
บ่ได้ลงมาเอาบ่
นางน้อยๆได้มาเอา มันไปมาซื้อน้ำเจ้าบ่ หลานค่อยนะ
สินค้าเพิ่นคือของเฮาบ่ซั้น
คือแล้วเนาะ
คือก็แม่นแหล้ว ถ้าคือก็แม่นล่ะ
มันก็สิมีแต่เจ้าเจ้าเดียวนี่ตัวในตลาด
แม่น แต่มื้อวานนี่สิมีแต่ข้อย
ย่างดังโด่งๆแล้วมันที่เสริมจมูก
ถ้าเจ้าเบิ่งถ้าเจ้าเบิ่งของอันในมือเลาเป็นคือของข้อยมันก็แม่น
แม่นแล้วนะ
อืม
มันเอายานางกับอีหยังบ่ฮู้นำมันล่ะ
อืม เพราะว่าคนของเจ้า เจ้าบอกเพิ่นมาหาข้อยอยู่แล้ว
อืม
เจ้าบ่ได้บอกเพิ่นไปร้านอื่นเพิ่นนอกจากว่าเขาสิบ่รู้จักเราแค่นั้นนะ
แม่น
ถ้าถ้าเป็นเจ้า
ป๊าดหวายคืองามแท้เดี๋ยวค่อยสิบอกย่าค่อยซื้อ
เออ ถ้าเป็นคนของเจ้าน่ะเจ้าบอก
มื้ออื่นก่อน
เจ้าบอกมานี่เบิด ถ้าเป็นคนของเจ้า
เออ เรามีไก่อยู่ กองละสิบละซาวได้เนาะ หอมงามแท้
อืมสิบบาท
หอมป้อมบ่
หอมป้อมบ้านเฮาปลูกเอาสิบบาทน่ะ
อืม สวยมากเลยอ่ะ ช่วงนี้พักงามเนาะ
ผักบ้านน่ะ
อืม บ่ กับข้าวเบ๊ะเยอะแยะเลย ปลาทูก็มี เข่งละสิบยี่สิบห้า ตัวใหญ่นะ ยี่สิบห้า ของชอบน้องรถปลาทู
หลายคนในประเทศเรียนภาษาอังกฤษบ่
ฮะ
เรียนภาษาอังกฤษเก่งบ่
เออ เขาเก่งภาษาอังกฤษคนลาว
เรียนภาษาอังกฤษบ่
เขาหัดลิ้น เขาหัดลิ้นได้ เขาอันแบบสำเนียงเป๊ะหั่นนะเขาแบบ ตอนมีฝรั่งฝรั่งเศสฮะ
เจ้าของก็เว้าได้อยู่บ่ เจ้าของก็เว้าได้แม่นบ่
พ่อปูปูปลาปลาอยู่ กะเกะกะกะอยู่
มันมันบ่เพราะว่าอยู่ประเทศลาวเขาเน้นเนาะ
อืมเขาเน้นอังกฤษ เพราะว่ามีตั้งแต่ต่างประเทศ ตอนนี้มีตั้งแต่จีนกับเวียดนามแล้วตอนนี้
นี่นี่
ส่วนหลายเขาเน้นจีนได้เสมอเนี่ย เพราะว่าจีนมา
ไม้ไทยค่ะ
ตีตลาดอยู่ลาวเด้ ป้าดกับข้าวเจ้าเป็นตาแซ่บเนาะเบะ
อืม
ขออนุญาตถ่ายเด้อจ้า
ขายเลยจ้า กล่องละยี่สิบ ผลไม้ไทย
สวยๆเลย อันใส่ตำก็มีเด้อมะกะถิน อันนี้บัวเนาะ บัวนะคะ ไม่ใช่บัวแรงนา
กล่องละยี่สิบแม่ผลไม้ไทย แซ่บๆหวานๆแตงไทย
กล่องกล่องละยี่สิบเนาะ
อืม แตงไทยพันเขียวมรกตหยดน้ำ
แดงโอ
พันสิงคโปร์ แตงกันตะลุป
อืม แตงโมแตงโมแตงโม เอออาหารทะเลจ้าสิเบิดแล้วเนาะ กิโลละสองร้อยสี่สิบ หมึกนะคะ หมึกหมึก อาหารลาวๆนะ
จ้า
นอนเลยนอนเลยหนูถ่ายซื่อๆ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> ถ่ายออก YouTube ค่ะ
อ๋อ
ทั่วโลกนะจ๊ะ
จ้า อันนี้ปลาแก้ว
ปลาแก้วบ่
เออปลาแก้วตากแห้ง
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ
จ้า
ช่วงนี้พักงามนะเบะ
จ้า
กินกับป่นเนาะ
อืม แม่นอะไรกับปลาไปปนยาคักอะไรนะ
อ่าป่นยังครับปลาดุกนะคะ ดุกๆนะคะ ปลาข้อหัวแดงนะคะ <laughs> เห็ดนะคะโซนเห็ด เห็ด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  สวยมากเลยอ่ะ อันนี้อย่างอันนี้ผักหวานนะคะ เขาเจ้าปลูกเอาเขาเจ้าหดน้ำได้ อาหารบ้านๆลาวๆนะคะ คุณยาย ผักนะคะ โอ้ อาหารบ้านๆลาวๆ ตัวอหย่างอันนี้ จิ้งหรีดบ่ ชอบหมู ที่อาหารบ้านๆนะคะ ตลาดลาวๆนะคะ ขนมโบราณ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ